ทำไมคนขี้น้อยใจมักจะถูกนอกใจนะครับ ใครที่มีปัญหาก็คือถูกแฟนนอกใจ ถูกสามีนอกใจ หรือถูกภรรยานอกใจนะครับ ถ้าไปสังเกตดีๆก็คือว่าส่วนใหญ่นะครับ คนประเภทนี้มักจะมีความเป็นคนขี้น้อยใจเป็นทุนเดิมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างรุนแรงครับ แล้วก็สะสมมาสุดท้ายก็จะถูกคู่ชีวิตหรือแฟนนอกใจนะครับ วันนี้ผมอธิบายว่าทำไมนะครับการน้อยใจเนี่ยมันถึงส่งผลกับเรื่องนี้มากๆนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเวลาเราน้อยใจเนี่ยเรามักจะไม่ยอมสื่อสารในสิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็คือว่าทุกครั้งเนี่ยที่คู่ชีวิตของเราแล้วหรือแฟนของเราเนี่ยทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น นัดแล้วเขาไม่ยอมทำตามนัดนะครับ หรือรับปากว่าจะซื้อของให้เราแล้วไม่ซื้อ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาน้อยใจมันขึ้นมาเนี่ยอารมณ์น้อยใจมันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่อยากพูดออกไปนะครับ มันงอนมันไม่อยากสื่อสารออกไปครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าพอเราไม่พูดสิ่งที่เราต้องการเนี่ยอีกฝ่ายก็ไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร พออีกฝ่ายไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรเขาก็ไม่ทำให้พอไม่ทำให้มันจะยิ่งรุนแรงรุนแรงรุนแรงคล้ายๆกับว่าเวลาเราถูกนอกใจเนี่ยเปรียบเสมือนเรากำลังถูกทำร้ายจากอีกฝ่าย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเรามักจะตอบโต้คืนนะครับในสิ่งที่เขาทำร้ายเรา เพราะเรารู้สึกว่าเราเราถูกทำร้ายเราก็จะเอาคืน การเอาคืนโดยการที่เราเงียบใส่แล้วก็ไม่ทำอะไรบางอย่างนะครับ พอนานเข้าเนี่ยพอเราไม่ทำในสิ่งที่เขาต้องการ และเราก็ไม่ได้รับนานเข้าก็คือว่าเขาก็ปรับตัวโดยการเข้าไปหาคนอื่น มาทำในสิ่งที่เราไม่ยอมทำนะครับ ข้อที่สองครับก็คือว่าตอนเด็กเนี่ยเราน้อยใจพ่อเราต้องการให้พ่อมาง้อนะครับ อย่างเช่น กรณีที่คุณผู้หญิงนะครับมีความน้อยใจสามีนะครับ จริงๆปมในวัยเด็กก็คือว่าบางทีคุณผู้หญิงอาจจะเกิดมาในบ้านที่มีพี่น้องหลายคนนะครับ แล้วก็พอเรามีพี่น้องเนี่ยเรามักจะถูกแย่งความรักนะครับ บางทีพ่ออาจจะทำให้น้องมากกว่าพ่ออาจจะทำให้พี่มากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราน้อยใจเราเงียบโวยวายหรืออะไรก็ตามเพื่อให้พ่อมารักหรือมาสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็รูปแบบนี้ก็ติดตัวมาสำคัญก็คือว่าพอเราแต่งงานมีครอบครัวเนี่ยสามีของเราเนี่ยก็อาจจะมีปมกับแม่เวลาเรางอนเราเงียบก็ไปกระตุ้นปมที่เขาแบบว่ารู้สึกว่าแม่ไม่รักเขาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าต่างคนต่างงอนกันนะครับก็เหมือนกับพองอนกันแล้วไม่มีใครแบบว่าหยิบยื่นความรักให้แก่กันนะครับก็คือเงียบกันไปเงียบกันมางอนกันไปงอนกันมาแล้วสุดท้ายก็คือว่าแต่ละคนก็คือปรับตัวโดยเพราะเพศชายเนี่ยมักจะปรับตัวโดยการไปหาความรักจากที่อื่นไปหาความสนใจจากที่อื่น ก็จะเกิดการนอกใจกันนะครับหรือว่าฝ่ายชายนะครับที่เขางอนแม่มากๆครับโดยส่วนใหญ่ฝ่ายหญิงบางคนที่รู้สึกว่าไม่ถูกสามีเติมเต็มเนี่ยบางทีเขาก็จะอาจจะไปสนใจกับลูกแทนลูกมาเล่นกับเขาเพราะนั้นยิ่งนานวันเข้าเขาก็จะไปยิ่งสนใจลูกแล้วก็เพิกเฉยกับสามีก็ทำให้เกิดสามีน้อยใจแล้วก็สุดท้ายก็ไปหาคนอื่น อีกสิ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าคนที่ขี้น้อยใจเนี่ยเปรียบเสมือนกับว่าเหมือนมีภาชนะภาชนะหนึ่งนะครับมีรูรั่วอยู่นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าคู่รักของเราเนี่ยเวลาเติมความรักหรือความสนใจไปเนี่ยก็มีรูรั่วนะครับคนน้อยใจก็รั่วออกไปเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเขาก็จะเรียกร้องไม่สิ้นสุดเลยไอ้คนที่ให้ก็จะให้แล้วทุกคนเนี่ยเวลาเขาให้ความสนใจหรือให้ความรักไปเขาก็อยากได้คืนนะครับแต่คนที่ขี้น้อยใจเนี่ยคือเขาจะให้ใครไม่ได้เพราะว่ามันมีรูรั่วของหัวใจเขาอยู่เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะเรียกร้องแล้วก็เรียกร้องแล้วก็เรียกร้องจนสุดท้ายเนี่ยคนที่ให้เขาก็ไม่ไหวพอไม่ไม่ไหวเขาก็รู้สึกเหือดแห้งพอเขาเหือดแห้งก็ไปหา คนคุยด้วยไปหากิจกรรมให้มันรู้สึกเติมเต็มเขาและโดยส่วนใหญ่หาง่ายที่สุดก็คือว่าไปหาเติมเต็มความรักจากคนอื่นที่พร้อมที่จะให้เขาครับเพราะนั้นสำคัญก็คือว่าถ้าเกิดคุณรู้นะครับว่าตัวเองเป็นคนขี้น้อยใจนะครับเพราะว่าลักษณะของคนขี้น้อยใจเนี่ยมักจะเรียกร้องนะครับมักจะให้อีกฝ่ายทำมักจะทำให้อีกฝ่ายแล้วแบบรู้สึกไม่มีความสุขนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าโอกาสที่จะมีการนอกใจก็จะสูงมากครับแต่ถ้าเกิดคู่ของเราครับเป็นคนที่ไม่มีความน้อยใจครับเป็นคนที่ self-esteem สูงเขาอาจก็จะช่วยเราตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดบังเอิญคู่ของเราก็เป็นคนที่ขี้น้อยใจสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะงอนกันไปงอนกันมาแล้วสุดท้ายก็จะกลายเป็นปัญหาความสัมพันธ์แล้วก็ค่อนข้างจะมีโอกาสมือที่สามก็จะเข้ามาได้ง่ายมากครับถ้าเกิดคุณไม่อยากให้มีปัญหามือที่สามเข้ามาครับคุณอาจจะต้องแก้ไขการน้อยใจครับวิธีแก้ไขที่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการ coaching ปลดล็อกเข้าไปในจิตใต้นั่นก็คือเราจะพาไปย้อนเวลาในตอนวัยเด็กที่เรารู้สึกน้อยใจพ่อหรือน้อยใจแม่ของเรานะครับแล้วก็ไปทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราเป็นที่รักเมื่อเข้าไปแล้วทำให้รู้สึกว่าเป็นที่รักเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกว่าต้องเรียกร้องจากพ่อหรือต้องเรียกร้องจากแม่ปัจจุบันนะครับมีอยู่เคสหนึ่งนะครับมีอาการน้อยใจ สามีตัวเองตลอดเวลาเลยไม่ว่าสามีตัวเองจะทำอะไรก็น้อยใจครับก็เรียกร้องความรักจนบางทีสามีก็จะเหนื่อยครับสุดท้ายสามีทำก็คือไม่ยอมกลับบ้านครับไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือคุยกับผู้หญิงอื่นอะไรสุดท้ายก็เริ่มมีปัญหากันนะครับพอผู้หญิงคนนั้นก็มาตัดสินใจ coaching ปลดล็อกครับเขามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่พ่อเนี่ยส่งน้องของเขาไปเรียนที่อื่นแล้วทำไมรู้เขารู้สึกว่าเออทำไมพ่อไม่ไม่ส่งเขาไปเรียนที่ดีๆบ้างครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเขาน้อยใจเขาก็จะงอนไม่เงียบแล้วก็ไม่พูดแล้วครับทำให้เขามีปัญหากับสามีพอเขาได้ปลดล็อกความพันตรงนี้เข้าไปครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขารู้สึกว่าเขาเป็นที่รักของพ่อเขารู้สึกว่าพ่อดีกับเขามากที่สุดนะครับหลังจากนั้นก็คือเขาก็ไม่งอนสามีครับหลังจากที่เขาพูดกับสามีดีนะครับไม่น้อยใจกับสามีไม่งอนสามีสิ่งที่เกิดขึ้นคือสามีก็เริ่มอยากอยู่บ้านเริ่มอยากกลับมาบ้านเริ่มพาไปนู่นไปนี่สนใจมากยิ่งขึ้นนะครับและสุดท้ายก็คือทำให้เขาเนี่ยกับสามีความพันธ์กลับมาดีได้เหมือนเดิมครับเพราะนั้นใครที่อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ชีวิตนะครับการ coaching ช่วยคุณได้ครับสามารถเข้าไปดูผลลัพธ์ของการโค้ชหรือ testimonial ในเพจได้เลยนะครับใครที่สนใจและก็สอบถามรายละเอียดได้มาที่ ไลน์ โอ เอ นะครับ แอท coachadinan นะครับรักและห่วงใย Coach Adinan สวัสดีครับ